ไหนขนุน
มีรหัสด้วย ลองใส่วันเกิดดีกว่า เอ้ย ได้เฉย
เฮ้ยขนุนมันยืมตังค์เราด้วยว่ะปกติมันไม่ยืมตังค์เราไม่ใช่หรอเออนั่นดิไปถามขนุนดีกว่า อืม ขนุนขนุนยืมตังค์เราเหรอ
เปล่านะเราไม่ได้ยืม
ก็ขนุนส่งแชทมายืมตังค์เราอะ
ไม่เดี๋ยวดิเฮ้ย โทรศัพท์เราล่ะ เฮ้ยโทรศัพท์ทำไมไม่ทำอะไรอ่ะ
เปล่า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 
เฮ้ยโทรศัพท์ผมไม่ใช่เหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
เจอไหม
เจอแต่ว่าเมื่อกี้อ่ะแบบมีคนมาเล่นโทรศัพท์เราแล้วมันปลดล็อกได้ด้วยว่ะ
ทีหลังขนุนน่ะต้องสร้างรหัสอะที่ไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวนะแล้วบางทีอะก็ต้องสร้างแบบมีตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขบางทีก็อาจจะมีสัญลักษณ์ด้วยก็ได้นะมันจะได้ปลอดภัย
อย่างนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแล้วสิขอบคุณมากเลยเพื่อน
ใช่ใช่